นั่งทำอะไร วันนี้หมานไหม ฮะ
ไม่ได้งานเลย
ไม่ได้งานเลย ออกมาแต่กี่โมงเนี่ย
ออกมาแต่ตี 3
ตี 3เลยอ่ะ
ได้14 งาน
14 งาน
เงียบ
เงียบแห้งแต่
เงียบ
ว่าหาสารมาปูนอนโหลด นะ เดี๋ยวต้นนั้นโอ้โห ดูนั่งพิงกำแพงน่าสงสารมากเลย เงียบกริบ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมก็ได้ไม่เท่าไหร่เอง ได้ไม่ถึง15เลย รอออเดอร์ ง่วง หาวนอนอีกโอ้ เล่นโทรศัพท์จนแบตจะหมดแล้วเนี่ย อันนี้เจ้าไปส่งใส่เลยเมื่องานมาแล้ว
เบตาโก
เบตาโก
ถ่ายวิดีโอจังได้บอกกด
นี่เด้
งาน
ตามลงตามลงมือ
เบตาโกบ้านโนนทัน
ฮะ
บ้านโนนทัน
คุณนะ
เบตาโกบ้านโนนทัน
ต้นเฝ้าตรงโดนคือว่าได้วะ ฮะ พอออกมาแต่ตี 4
มันรักไอ้
โอ้ยสงสารบักต้นแท้ ตั้งค่าตั้งแต่
เปิดโหมดเครื่องบินถิ่มไว้เลย
ฮะ
บ่ได้ล่มหรอ
<laughs> เราโวยวายอะไรเนี่ย
ไปเซเว่นก่อนไปได้ไหม
ไปเซเว่นไปซื้ออะไรเซเว่นอ่ะ
ซื้อถุงยาง
ซื้อถุงยาง เขาก็เล่นกันคึกๆเขาคือมาจอดว่ะ เขาเล่นกันคึกๆ ทำไมเราจอดวะดูบักต้นดิ ไม่มีอะไรทำมันบ้าไปแล้วนะ เอ๊ะ ใช่ใช่ โอ้ย
งานดีมากครับวันนี้
49 บาทเลยเหรอ
ชุดนี้ก็พันกว่าแล้ว
พันกว่าแล้วเหรอ โอ้ไม่หมานเนี่ยวะ
นี่งานจอดเด้งจอดเด้งเลย
จอดเด้งเลยเหรอ เขาหนีเราไปหมดแล้วเนี่ย เปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะครับงานก็ไม่เด้งเลยครับ ทำยังไงดีเนาะทำยังไงดี งานไม่เด้งเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวอีกทีนะครับ งานไม่เด้งเลยสงสัยวันนี้จะได้แค่นี้ครับผม นี่อยู่หน้าตลาดตองแปดครับ จังหวัดขอนแก่นครับผม เดี๋ยวไงพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะถ่าย คลิปใหม่ๆให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ